เดี๋ยวมืดกว่ามัน
เราก็เปิดกระจกอีก
ตอนนี้มันมีฟิล์ม
ไม่เอาจะเอาทาง
อ๋อเจ้าทาง
จะเอาโค้ง
จะไปอัพ YouTube ลงให้เขาเหรอ
มึงอยู่ไลฟ์เลยนะ
<laughs> อุ๊ยแสงเข้า
อ่ามีวัวด้วย มันต้องถ่ายวัวนะ
ข้างล่างหมอกจัดแน่เลยเนาะเขาเปิดไฟมา
เออ ใช่
อย่างนี้พี่ไม่ได้จัดทัวร์เองมั้งเหรอ
จัด ไม่ถาม น้องบอกมาดูว่าจะไปไหนบอกก็ดิ เขาจัดให้นะ
ปีนี้เต็มละคิว
เออ ได้วัน ปีไหนก็ได้ลองถามเขาดู
ไปหัวหินกัน
ไปไหนนะ
มี
หัวหิน
หัวหินไปเท่าไหร่พี่
หัวหินเป็นหินตีหอย
เฮ้ย
ก็3 วันเหมือนกันนะเนาะแล้วก็ศุกร์อาทิตย์เนี้ย
มันก็ต้อง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
เหมือนกัน
อ๋อมันก็ต้องไปค้างใช่ไหม
ใช่ทำไมก็
ใช่
ไม่แล้วไปยังไงไปเที่ยวเก็บหัวหินมาเถอะ
ไปหัวหินอย่างเดียวหรือไปที่ไหนอีก
ก็อะไรเก็บสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแหละใช่ป่ะ
หัวหินแล้วทางผ่าน
เซเนเซียอะไรเอาไปเก็บไปตลาดน้ำวัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่
เปิดวาน
พี่ตังไปหรือเปล่า คราวที่แล้วไปไหนไปด้วยปะ
แต่หัวหินบอกที่พักแม่งแพงนะ
ตลาดรถไฟเอ้ยรถไอ้ยไอ้รถสถานีรถไฟไม่ได้ไป
รถไฟไปถ่ายรูป
ครั้งที่แล้วหนูไปแค่เพลินวาน
เห็นไปซันโตรินีใช่ไหมเออใช่
จำตัวแวนตาเซียอะไรน่ะแล้วก็ฟาร์มแกะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อมันได้แค่ศุกร์เสาร์นะใกล้ๆนะเพราะว่ามันบริษัทหยุดไม่
อ๋อสัตว์หยุดแค่นั้น
ได้
เสาร์อาทิตย์
อ่าแล้วปีใหม่อ่ะ
ปีใหม่
ปีใหม่บริษัทพาไปเที่ยว
ปีใหม่เขาจัดไปแล้ว
โอ
ฟรี้
แจ๋วเลยอย่างนั้น
ปีใหม่ไปไล่ฟัง
เออได้ยินอยู่นะว่าเห็นพาพนักงานไปไหนนะปีเนี้ย
ปีนี้ไปปากช่อง
เออได้ยินมาแว่วๆงานรถบัสใช่ไหม
บัส
ใช่แล้ว
ไปไหม
ใช่ใช่ผมได้ยินเดี๋ยวของชอพีเอ็ม
เออเดี๋ยววันนั้นไปสักครั้ง
โอ้ยไปปากช่องเลยก็ ลูกพี่ออกนะ
อย่างเงี้ยก็จี๊ดจ๊าดแล้วนะ เปรี้ยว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 หน้ารถจริง ที่เราจะเอา
อืมตรงนี้
อืมสวยมากครับ
โอ้หลับ
สวยงามมาก
สวยมากโอ้นี้ก็สวยเลยอะ
ไม่เคยมองว่าแบบนี้
แถวเนี้ยจริงๆมันน่าทำมันจุดชมวิวอะไรให้บ้างเนอะ
มันทำไม่ได้มันเป็นหน้าผา มันทำช่วงนี้มันน่ากลัวรถมันขึ้นรถมันลงอ่ะเมื่อวานยังเสียวอยู่เจอฝนอ่ะกลัวลื่นจะตาย
อยากถ่ายหน้าตัวเองถ่ายไม่ได้ ถ่ายยานี้ไม่งมืด
ต้องให้ดาวเสีย
ได้มันก็มีว่าจะจัดค่ารถหรือหารวมที่พักอะไรเงี้ยมันแล้วแต่ไง รถที่พักแบบไหนอะไรเงี้ยมันเอาอุทยานหรือเอาโรงแรมเราสามดาวห้าดาวแล้วแต่
ก็เอาแบบ
มันหาเองทั้งห้องเลย
เอาแบบอย่างเงี้ยใช่ไหมคือแค่ค่าเช่ารถอย่างเดียว แค่
เนี่ยแล้วหาเองใช่ไหมอ๋อ
หาเอง ที่ทุกอย่างหาเองเงี้ย
แต่ถ้าเกิดเขาทำเขาที่พักก็รู้เส้นทางว่าต้องไปแบบไหน ไม่ถ้าถามเลยจากไง นอนหลายสอง ครั้งแล้วคือไปรถตู้ VIP เหมือนกัน 9 คน ไปกับพี่ที่โรงพยาบาล ก็เช่าเดียวแล้ว ค่าห้องละ ถูกมั้ย